นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โพชฌังโคสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปะเรสมาธุเปกขาโพชังคาสัตเตเตสัพพทักษิณามุนินาสัมมักทักขาตาภาวิตาพหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสาจวาเชนะโสทิเต โหตุสาพทา เอกัสมิงสมเยนาโถโมคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตะเทสยิเตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสาจวาเชนะโสทิเต โหตุสาพทา เอกทาธรรมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโต จุนทัตเถเรนะตันเยวะพะนาเปตวานสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิธานโส เอเตนะสาจวาเชนะโสทิเต โหตุสาพทาปหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมคาหตกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตัง เอเตนะสาจวาเชนะโสทิเต โหตุสาพทาโพชฌงค์7ประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์เหล่านี้อันพระมุนีเจ้าผู้เห็นธรรมทั้งสิ้นตรัสไว้ดีแล้วอันบุคคลมาเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพานเพื่อความตรัสรู้ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ สมัยหนึ่ง พระโลกนาถเจ้า ทอดพระเนตรพระมหาโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะอาพาธได้รับทุกขเวทนาแล้ว ทรงแสดงโพชฌงค์7ประการ ท่านทั้งสองชื่นชมภาษิตนั้น หายโรคในขณะนั้น ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ครั้งหนึ่งแม้พระธรรมราชา อันความประชวรเบียดเบียนแล้ว รับสั่งให้พระจุนทะเถระ แสดงโพชฌงค์นั้นโดยเอื้อเฟื้อ ก็ทรงบันเทิงพระหฤทัย หายประชวรโดยพลัน ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ก็อาพาธทั้งหลาย อันพระมหาฤาษีทั้งสามพระองค์ ละได้แล้วถึงความไม่บังเกิดเป็นธรรมดา ด้วยกิเลสอันมักกำจัดแล้ว ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ